มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขลาวของน้าจารย์นะคะน้าจารย์บ่เคยเอาเลขลาวมาเป็นสะพานบุญให้นนทิยาเป็นสะพานบุญจ้าเสียนะคะมีแต่ให้เลขไทยนะคะ เลขไทยของเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ คลิปแรกนะคะ ให้สามหกสามเจ็ดสามเก้านะคะ เลขออกหกสามลางนะคะ ให้วิ่ง วิ่งสามลูดสามนะคะ ออกหกสามลางนะคะแต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นฟันธงให้เก้าสามสามเก้าลางอย่างเดียวกับเขาคลิปแรกนะคะ เขาคลิปแรกเขาโตกราฟนะคะ แต่ว่าในมือนี้นะคะ งวดนี้ในมือนี้เพิ่นให้เลขลาวนะคะ เลขลาวมาก่อนเลขไทยเพิ่นบอกว่า เอ่อบ่กี่มือนะคะ จะให้เลขไทยแต่ว่ามื้อนี้ขอปล่อยลาวลาวน้าจารย์เป็นหน้าที่สินาที่สนใจนะคะ เพราะว่าให้แค่ สามโตคู่เดียว สี่โต สี่โตก็ชุดเดียวนะคะ แล้วเลขสองโตมีแค่สามคู่นะคะ จะเป็นโตได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับน้าจารย์เลขตำลาวงวดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ น้าจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
บ่ได้บ่ได้ไปเด้อน้าจารย์ ไป
เออ
อุดรไปอุดรเพิ่งมาถึงบ้านนี่ก็เลยสิโทรสัมภาษณ์เอาค่ะอาจารย์ เป็นจังไดเลขลาวโชคดีบ่
เด็กเล่า มันนั่นออกตัวกลับคือก็ละ
อืมอืมอืม
สองหก
อืมสามหก
ได้หกสอง
บ่เลขเลขไทยแหม
ได้สอง ฮะ
เลขไทยเจ้าโชคดีบ่เจ้าให้สามหกอยู่เด้เนาะสามหกสามเจ็ดมันออก หกสาม
แมน
อืมให้วิ่งสามรูดสามมาอีหลีเนาะ
เนี่ย สามหก บ่เอาเลยหกสามว่ามันดับ
อืมนั่นล่ะคนก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เพราะว่า
ข้อยก็เลยบ่ซื้อ
ก็เลยนำเก้าสามสามเก้าก็
อืม
จะได้เลย
อืม แต่ว่าคลิปแรกมันมีอยู่ในเลขเลขไทยน่ะเลขอันสามหกอะแต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายมันมีแต่สามเก้าเนาะ
นี่ สาม
คลิปแรกมีอยู่
แมน ว่าฟันให้ตัวเดียวคือเก้าสามสามเก้า
อืมออกสามหกหกสามแล้วมื้อนี้คือได้ยินว่าสิปล่อยลาวบ่นะอาจารย์
ว่าว่าสิลองปล่อยเล่าเบิ่ง
เอ่อย้อนหลังเฮ็ดเบิ่งมันเข้าบ่น่ะ
เพราะ มันเข้าแต่มันดี ออกตัวกลับคือก็ละ
อ๋อออกตกกลับ
ได้สองหก สอง
อ๋อออกตกกลับเอาเอาพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
วันละ เอาเลย
ค่ะ
วิ่ง วิ่งสองกับแปด
วิ่งสองกับแปดบนล่างบ่
แมนบนล่าง
บนล่างลาววันที่สิบแปดสิงหาคมวิ่งสองกับแปดบนล่าง จ้า
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่จ้า
แล้วก็ สองตัวเลยบัดนี้
สองตัวมีตัวใดแน่เลขสามตัวมีหางเดียวบ่
แม่นเอาหางเดียว
จ้าแล้วเลขสองตัวมีตัวใดแน่
สองสี่
สองสี่
สองห้า
สองห้า
แปดสอง
แปดสอง
จำนี่แหละ แล้วก็ เลขสี่ตัวแล้วล่องมา
สี่ตัวมีตัวใดแน่
เก้าเจ็ดสองสี่
เก้าเจ็ด สองสี่
แต่เน้นสองสี่สี่สองนี่แหละตัวเดียว
เลข อ่าเลขเลขสองตัวเน้นสองสี่สี่สองบ่
แม่น จะออกกลับอีกวะ
อ๋อเลขเจ้านี่ มันชอบออกกลับต้องเขียนกลับน้ำบ่นะอาจารย์
แม่นมันก็ออกกลับแม่
อืมสองแปด
บอกร้านร้านกับคือก็เขากลับน้ำนะ
อืม เจ้า
เลยว่าร่องกันนะเนี่ย
อ้าวปล่อยให้ FC ฮะ
จะกันว่ามากัน หาแนวที่สองมาเลย เน้นสองล่ะ
อ๋อถ้า ถ้าวิ่งนี่วิ่งเลขสอง
แม่น
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์ตำราวงวดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด เลขวิ่งเลขแล่นเนี่ยให้วิ่งสองกับแปดสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลขสอง จับคู่เลขสามโตมาชุดเดียวคือเจ็ดสองสี่
แม่น
เลขสี่โตกับมาชุดเดียวคือเก้าเจ็ดสองสี่ เลขสองโตมาสามคู่แต่ว่าให้เขียนกลับน้ำจะเป็นสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองแปดแปดสองเน้นที่สองสี่สี่สองนนทิยาลงถูกป่ะคะอาจารย์
แม่นแม่น
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คนละวันเสาร์ของพ่อกัน
วันเสาร์อีกอาทิตย์หนึ่งจังจะปล่อยรัฐบาลไทยบ่น่ะ
แม่นแม่น
โอเคค่ะ
วันเสาร์
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาโอเคครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับน้าจารย์เพิ่นทำงานเพิ่นบ่ค่อยว่างเพิ่นบอกว่าวันเสาร์ค่อยเจอกันภาษาลาววันละคำบอกว่าวันเสาร์ค่อยพ้อกัน จะปล่อยรัฐบาลไทยแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นจะปล่อยเลขลาวก่อนเลขลาวนี่นนทิยาบ่ไปก็ได้นะคะโทรสัมภาษณ์ก็ได้คือเก่านะคะแนวทางของเพิ่นนนทิยาว่าหน่อยนะคะมีแค่สามคู่นะคะเลขสองโตวนะคะ แล้วก็เลขสามตัวก็มีหางเดียวเลขสี่ตัวก็มีหางเดียวนะคะทางช่องเฮาก็เป็นสื่อนำเสนอ หลายอาจารย์หลายสำนักที่ส่งแนวทางมาให้นนทิยาลงตำเล่าให้ช่วงนี้ เอ่อก็ รุ่นกันหลายนะคะ เลขลาวมันจะออกจันทร์พุธศุกร์นะคะ กับบางท่านบางคนก็โชคดีเพราะได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะทางช่องเฮาก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้า อาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สรุปว่าคลิปนี้เป็นแนวทางของน้าจารย์ตำลาวงวดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นวิ่ง สอง กับ แปด สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลข สอง นะคะ จับคู่ให้เลข สาม ตัวมาชุดเดียวคือ เจ็ดสองสี่ นะคะ เลข สี่ ตัวมาชุดเดียวคือ เก้าเจ็ดสองสี่ นะคะ เลข สอง ตัวนี่ให้สี่สองสองสี่เป็นตัวเน้นนะคะ ตัวรองลงมาก็จะมี สองห้าห้าสอง สองแปดแปดสอง นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางตำลาวของน้าจารย์นะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้าจารย์ตำลาวนะคะ